สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมที่สำคัญนะเนี่ยตอนนี้ผมหาไม่ทันถามหาอะไรไม่ทันวะเนี่ยหาธูปนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะเนี่ยอยากจะจุดธูปเหลือเกินถามทำไมจ้าจุดดอกเดียวหรือเปล่าบอกไม่รู้เหมือนกันหลังจากที่วันนี้นะครับท่านผู้ชมไอดอลของผมเลยทีเดียวถามใครอีกแล้ววะเนี่ยนายสนธิยาสวัสดีนะครับท่านผู้ชมจอมกราบเรียนครับท่านหลังจากนั้นเนี่ยเอ้ยได้ออกมาคุยนะครับท่านผู้ชมตัวผมเนี่ยไม่มีการตบทรัพย์แน่นอนกันเลยทีเดียวแล้วผมก็เชื่อด้วยนะครับท่านหลังจากที่นายสนธิยาสวัสดีอะไรประมาณนี้คุยโวออกมาครับท่านรู้หรือไม่เนี่ยบ้านมันรวยมากนะครับท่านผู้ชมเป็นร้อยล้านหรืออะไรประมาณนี้เมื่อไม่นานมานี้นะครับท่านผู้ชมแล้วแบบนี้นะเนี่ยมีคนโยงไปยันสนธิยาสวัสดีได้อย่างไรปมไหนจ้าปมดีไอคอนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีประเด็นกับพี่หนุ่มกรรชัยชั่วคู่ชั่วยามครับท่านหลังจากตอนนั้นนะเนี่ยศิระเจนจาคะยังเป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายหรืออะไรสักอย่างอยู่นะครับท่านผู้ชมนายสนธิยาสวัสดีนั้นเนี่ยก็ได้ทำการเดินทางมาครับท่านหลังจากศิระแต่งตั้งตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่งมาออกรายการโหนกระแสสุดท้ายหนุ่มกรรชัยเห็นว่าเอ๊ะเฮ้ยแบบนี้มันเป็นนักการเมืองหรือเปล่าเป็นอย่างไรต่อจ้ารู้สึกว่าไม่ได้ทำการให้ค่าตัวไปนะครับท่านผู้ชมปรากฏว่าสนธิยานั้นเนี่ยเดือดถามเดือดยังไงวะไปวกเวกนะครับท่านผู้ชมโฟนอินครับท่านกับสื่อช่องหนึ่งนะเนี่ยผมไปออกรายการรายการหนึ่งถามทำไมหาสนธิยาบอกมานะเนี่ยไม่ยอมให้ค่าน้ำมันผมนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าพี่หนุ่มกรรชัยครับท่านตัดใจนะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าไม่ตัดใจมันตัดรำคาญนะครับท่านผู้ชมโอนเงินไปให้ไม่รู้ว่า 5,000 บาทหรือเปล่านะก็ต้องจับตามองโอ้ยระวังควันธูปไว้เฮ้ยเข้าปอดนะเนี่ยเสี่ยงจะเป็นมะเร็งครับท่านอันนี้เป็นคำเตือนจากแพทย์หรือเปล่าบอกยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีแต่แพทย์สยามล้วนๆกันเลยทีเดียวสนธิยาสวัสดีครับท่านโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยร้องสอบสวนกลางครับท่านสอบเพจนะเนี่ยอีซอขยี้ข่าวครับท่านโวยเว้ยเฮ้ยทำไมทำกันแบบนี้นะเนี่ยอยู่ๆก็มาหางานให้ตัวมันเองนะเนี่ยโวยเพจอีซอขยี้ข่าวถ้าเกิดเป็นลูกผู้หญิงลูกผู้ชายจริงนะเนี่ยออกมาเจอกันหน่อยได้ไหมพร้อมครับท่านจุดธูปสาบานกันเลยทีเดียวนะเนี่ยคุยโวโตลั่นครับท่านลั่นนะเนี่ยไม่เคยรู้จักดีไอคอนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่เรียบร้อยครับท่านเป็นอย่างไรจ้าเรียบร้อยสาบานนะครับท่านผู้ชมตามรอยแรมโบ้เสกสกลหนุ่มหน้ามนคนเสียงดีทรพี เนรคุณได้ไม่ใช่ผิดคนผิดคนยังไม่มีสวัสดีสนธิยาครับท่านกูสวัสดีหรือว่าอ๋อสนธิยาสวัสดีจุดธูปท้าสาบานต่อหน้าพระกันเลยทีเดียวลั่นนะเนี่ยยันไม่เคยรู้จักไม่เกี่ยวข้องบอสพอไม่มีคลิปเสียงแน่แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดไปฟังทนายจุกรูจุกรูเป็นอย่างไรบ้างจ้าจุกรูก็ออกบอกมานะครับท่านผู้ชมสำหรับทนายเดชานะเนี่ยเฮ้ยรู้สึกเหมือนกับว่านะเนี่ยทางสายของทนายเดชาจุกรูนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยมีเสียงของจอมกราบเรียนด้วยผมก็ไม่รู้ว่าใครอีกแล้วเฮ้ยนึกได้อย่างเดียวเลยคือคนอะไรวะคือคุณสนธิยาสวัสดีแต่ผมสวัสดีท่านทั้งหลายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมและผมก็บอกตามตรงนะเนี่ยผมไม่เชื่อถามไม่เชื่อเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยเรื่องสนธิยานะครับท่านผู้ชมเขาไม่มีการไปตบทรัพย์แน่นอนนะเนี่ยเขาบอกว่าบ้านเขารวยหลายร้อยล้านมานานแล้ว หรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่จำไม่ได้แล้วครับท่านหลักกี่ล้านอะไรประมาณนี้ ก็ไอ้ลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมกำลังส่องอยู่เว้ยเฮ้ยสนธิยาถามทำไมจ้าเนี่ยมันมีการสาบานด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ต้องระวังไว้ให้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมอุตุนิยมวิทยาครับท่านแจ้งเตือนมานะเนี่ยเตือนอะไรจ้าจับตาครับท่านพายุจะมีนะเนี่ยเตือนครับท่านทำฝนทั่วไทยนะเนี่ยตกหนักนะครับท่านผู้ชมระวังน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมมรสุมมรแสมลูกที่3ลูกที่4เข้ามานี้จะทำให้สถานการณ์น้ำท่วมนั้นบานปลายหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมกับการที่จะมีการ return กลับมาเดินครั้งสุดท้ายนั้นเราจะได้ประสบพบเจอหรือไม่ในต้นปีหน้านะครับท่านผู้ชมหรือโดยได้ออกมานะครับท่านผู้ชมลั่นนั้นเนี่ยจะเป็นการเดินครั้งสุดท้ายในชีวิตกันเลยทีเดียวพร้อมกับบอกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าอะไรจ้า return แน่ครับท่านเดินลงถนนนะเนี่ยรัฐบาลทุจริตเมื่อไหร่เจอพันธมิตรแน่นอนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นอย่างไรต่อตอนนี้ ตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์ของกลุ่มพันธมิตรนี้จะออกมาอย่างเยอะแยะหรือเปล่านะครับท่านแต่ว่าระดับลงสนธินั้นเนี่ยถามทำไมอีกแล้วคนก็น่าจะเยอะนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านะผมก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านแล้วมีอะไรต่อไหมจ้าสำหรับบรรดาม็อบต่างๆโอ้ยมันก็เยอะแยะนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยเจอม็อบจวกนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนะเนี่ยกลัวม็อบฉันแล้วถามมึงกลัวกูไม่กลัวมึงเมื่อไหร่วะเฮ้ยโดนฉะนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ไว้ก่อนนะเนี่ยนายกอิงหนีม็อบเฮ้ยไปเข้าประตูทำเนียบอีกทางอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมม็อบเฮลั่นไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นยังไม่มีเขียนในข่าวครับท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรครับท่านเลี่ยงเส้นทางม็อบพีมูฟนะครับท่านผู้ชมเข้าทำเนียบรัฐบาลทางสะพานมัฆวานรังสรรค์อะไรประมาณนี้ครับท่านทำให้ เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมสำหรับบรรดาสื่อหลายส่วนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยก่อนประชุมครับท่านสื่อหลายส่วนนั้นเนี่ยจับตาเฮ้ยแบบนี้เป็นการหนีม็อบหรือไม่อุ๊งอิ๊งกล่าวกับสื่อมวลชนที่มาดักรอหน้าตึกบัญชาการหนึ่งว่าสื่อมวลชนดักรอสัมภาษณ์2ประตูเลยเหรอแบบนี้หนีไม่ได้แน่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ทำให้ม็อบนั้นอาจจะภาคภูมิใจเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากวันก่อนนั้นเนี่ยมีการครับท่านปีนป่ายนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะปีนบันไดลิงไปถึงไหนปีนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วไปถึงไหนต่อจ้าไปถึงข้างบนรั้วทำเนียบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปาไข่อะไรมาประมาณนี้ครับท่านดีนะเนี่ยทำเนียบไม่มีคนจิตใจมีน้ำใจนะครับท่านผู้ชมหรือว่ามีไม่รู้นะครับท่านถ้าเกิดเป็นผมนะเนี่ยเฮ้ยเขาให้อะไรเรามาเราก็ต้องส่งคืนกลับไปนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าน้ำใจครับท่านก็แนะนำให้มีน้ำใจกันบ้างนะเนี่ยเขาปาไข่เข้ามาก็ปาสวนกลับไปบ้างครับท่านให้เขาได้ไปทำพวกอะไรวะเนี่ยไข่จุงไข่เจียวแดกกันนะครับท่านผู้ชมกูก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนในม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังคงสยอสแยะครับท่านคนน้อยนะเนี่ยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์แถวหน้าบ้านผมเฮ้ยเชื่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเวลาพีคๆนะเนี่ยช่วงเวลา prime time นะครับท่านผู้ชมสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อแถวบ้านผมนะเนี่ยคนต่อคิวแม่มึงเอ้ยยาวนะครับท่านผู้ชมยาวแล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะมันเกี่ยวตรงที่ว่ามันไม่สั้นนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่มันเกี่ยวตรงที่ว่าไอ้แถวยาวนั้นเนี่ยผมมานั่งนับจำนวนดูโอ้โห แค่นี้มันก็อาจจะทำม็อบได้แล้วถามม็อบอะไรวะเนี่ยม็อบแบบคปทนะครับท่านผู้ชมจัดไป2ไพเบี้ยนิ่งเสียก็ไม่ได้จัดอีกครับท่านตอนนี้หาทางลงไม่เจอนะเนี่ยเป็นอย่างไรต่อแนะนำว่าอะไรจ๊ะเนี่ย add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้อาจจะหาทางออกเจอครับท่านมากมายหลายหลากกันเลยทีเดียวปลาเห็ดโคนทุบปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมขนาดแบ่งบรรจุ170กรัม150บาทครับท่านขนมข้าวโอ๊ตนะครับท่านผู้ชมอร่อยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน100บาทนะครับท่าน ค่าส่ง40บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มี Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชมหมดหรือยังก็ไม่อาจแน่ใจถั่วตุ๊บตับครับท่าน500กรัม100บาทนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์พูดทุกวันนั้นเนี่ยท่านก็คงจะเบื่อนะครับท่านผู้ชมอย่าว่าแต่ท่านจะเบื่อเลยผมยังเบื่อเลยครับท่านพูดมา 3 4 5 ปีนะเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการเมืองแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเอ้ยพอไอ้นี่ถ่ายเสร็จนะครับท่านผู้ชมพอแป๊บๆมาแล้วถามทำไมมาแล้วอะไรคนตื่นทำหรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่าผมเนี่ยเป็นคนตื่นเที่ยงนะครับท่านผู้ชมเพราะกว่าจะเสร็จนี่บางทีมันตี 3ตี 4เป็นอย่างไรต่อจ้าพอตื่นเที่ยงนะครับท่านผู้ชมดูรายการโหนกระแสเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเป็นอย่างไรต่อทีนี้เฮ้ยบ่าย 3กว่าๆ 4 โมงอาบน้ำนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าวนลูปครับท่านกลับมานั่งอ่านข่าวแล้วก็ต้องมาเล่าข่าวเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้เครียดเหลือเกินไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้หลอนไปถึงสมองกันเลยทีเดียวครับท่านตอนนี้เรื่องอะไรจ้าเรื่องข่าวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องของไอ้อ๋อฮะไอ้ไพบูลย์ฮะมึงปรบมือแม่มึงเอ้ยมันตามไปลาวีผมในความฝันนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่ใช่พลเอกประวิตรนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มถามใครล่ะจ๊ะเนี่ยเสียงของตัวผมเองนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็นั่งฟังในความฝันนะเนี่ยเฮ้ยไอคนคนนี้มันเป็นคนดีนะเนี่ยที่ทำเสียงไอ้ไพบูลย์เฮ้ยดีเด็กคนนี้นะเนี่ยสมควรได้รับการสนับสนุนสนับเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเฮ้ยนาทีทองของสลิมลอดช่องมาถึงแล้วนะเนี่ยฟังข่าวนี้ท่านอาจที่ เอ้ยดีใจเล็กน้อยถึงขนาดหนักนะครับท่านผู้ชมบางรายอาจจะต้องกระโดดลุกขยับนะครับท่านผู้ชมขึ้นมาปรบมือครับท่านกระโดดตบอะไรแบบนี้เอ้าชูมือลง สลิมงงไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมชูมือลงกูก็งงว่ามันทำอย่างไรวะเนี่ยชูมือลงไม่อาจแน่ใจแต่แน่ๆครับท่านมาแล้วจ้าลุ้นครับท่านลุ้นว่าอะไรจ้าเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับคำร้องทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมปมทักษิณชินวัตรแล้วก็เพื่อไทยคดีล้มล้างอะไรประมาณนี้รออัยการสูงสุดส่งหลักฐานใน15วันครับท่าน ศาลรัฐธรรมนูญขีดเส้นนะครับท่านผู้ชม15วันอัยการสูงสุดตอบกลับข้อกฎอะไรวะข้อมูลหลักฐานปมธีรยุทธ์ครับท่านอดีตทนายความนายพุทธอิสระอะไรประมาณนี้ร้องทักษิณชินวัตรแล้วก็เพื่อไทยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองก่อนพิจารณารับหรือไม่รับคำร้องนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เฮ้ยโดยถ้าเกิดผมอยู่ในศาลนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะรู้เลยนะเนี่ยว่าจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ปัญหาคือผมไม่ได้อยู่ในศาลนะครับท่านถามทำไมไม่ได้อยู่ในศาลจ้ะเนี่ย ไม่ใช่ผู้พิพากษานะครับท่านผู้ชมพูดอะไรก็ต้องระมัดระวังนะเนี่ยเดี๋ยวแม่มึงซวยไปหมิ่นศาลอีกแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้ามีสิทธิ์โดนจำคุกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ศาลนั้นเนี่ยผมรักเหลือเกินกันเลยทีเดียวศาลที่ไหนศาลสถิตยุติธรรมนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรต่อ ก็ลุ้นหรือไม่ลุ้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านนายกอิงก็ออกมาถามแล้วเนี่ยเฮ้ยทักษิณชินวัตรนะเนี่ยพ่อเนี่ยครอบอะไรว่าครอบงำครอบครองยังไงเหรอช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมนะเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้เวลาดิฉันไปเจอกับนายกเศรษฐาก็เป็นอดีตนายกแบบไปแล้วเป็นอย่างไรต่อเฮ้ยแบบนี้จะเป็นการครอบงำอะไรหรือไม่นะครับท่านผู้ชมมีลุงตุงนางสังขยาเฮ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยถ้าเกิดแพทองธารชินวัตรมีเรื่องปรึกษานายชวนหลีกภัยล่ะ เฮ้ยเรื่องนี้ระวังนะเว้ยเฮ้ยนายกอิงถามทำไมจ๊ะเนี่ยเกิดประชาธิปัตย์อยากจะมีเรื่องปรึกษานะครับท่านผู้ชมแล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยท่านชวนหลีกภัยมาแล้ว แม่นายกอิงมาต้องเป็นคนดีอย่าโกงอย่าทุจริตเป็นคนดีป่าสังคมป่าไปโอ้ขออภัยนะครับท่านผู้ชมใครกินข้าวอยู่เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้ครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดไปคุยกันจะเกิดอะไรขึ้นวะนะเนี่ยเฮ้ยท่านชวนหลีกภัยเขาจะครอบงำหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันนี้มันก็เวอร์เกินไปนะครับท่านผู้ชมโดยสายตาผมครับท่านมองนั้นเนี่ยเป็นคดีกระเดวราชครับท่านแล้วจะรับเรื่องไหมจ๊ะ ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมรู้มากไม่ได้ครับท่านเดี๋ยวโอ้มันจะไปหาว่าหมิ่นสูงหมิ่นศาลอะไรอีกนะเนี่ยซึ่งผมนั้นไม่ได้มีพฤติการเยี่ยงนั้นกันเลยทีเดียวเป็นอย่างไรต่ออิงครับท่านยืนยันนะเนี่ยทักษิณชินวัตรไร้แผนบินไปต่างประเทศไม่รู้จะบินไปทำไมครับท่านแล้วก็แจ้งว่าเนี่ยวงพรรคร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมยังไม่สรุปสถานการณ์บันเทิงครบวงจรอะไรประมาณนี้หลังจากตอนนี้มีกลุ่มต้านนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับกลุ่มสนับสนุนครับท่านแยกกันไม่ออกกันเลยทีเดียวนะเนี่ยกลุ่มสนับสนุนก็บอกว่าเฮ้ยไอ้บ่อนใต้ดินคาสิโนคาสิแนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเอามันขึ้นมาเว้ยเฮ้ยให้อยู่บนดินดีกว่าจะมีบ่อนอยู่ใต้ดินแล้วก็จ่ายสวยนะครับท่านหรือเปล่านะเนี่ยเพราะตำรวจก็บอกประเทศไทยไม่มีบ่อนนะครับท่านผู้ชมผมก็เป็นคนที่เชื่อคนง่ายด้วยเป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วถ้าเกิดมันมีล่ะผมก็ไม่รู้นะเนี่ยเอาขึ้นมาบนดินไว้เฮ้ยแล้วก็เก็บภาษีแม่งให้หมดนะครับท่านผู้ชมคนจะไปเล่นจะหมดตัวไม่หมดตัวมันจะขึ้นอยู่กับอะไรจ้าเอ้ยดีชั่วตัวทำสูงต่ำทำตัวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีคนไม่พอใจนะเนี่ยเตรียมจะไปยืนกันแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วอะไรวะ พี่น้องประชาชนนะเนี่ยมายืนแล้วอะไรวะช่วยขับไล่รัฐบาลขายชาติหรืออะไรประมาณนี้มันก็อลวนอลเวงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยม็อบผมก็พยายามนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานก็ไปยื่นเรื่องนั้นเนี่ยให้นายกอิงสภาพเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยดอกแรกที่เข้าไปอ่านนะครับท่านผู้ชมกลุ่มคณะนักศึกษาเพื่อพัฒนาปฏิรูปประเทศหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไปส่องดูเป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ยนี่มันพ่อมันแม่ของนักศึกษาอีกทีนึงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าเนี่ยโดยถ้าเกิดตัวผมนั้นเนี่ยอ้างนะครับท่านอ้างว่าผมเนี่ยเป็นอะไรเฮ้ยเป็นนักศึกษานะครับท่านผู้ชมมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยก็ยังพอก้อมแก้มได้นะครับท่านผู้ชมแต่แบบแต่ละคนนะเนี่ยในม็อบคปทครับท่านแม่งแค่พูดฟันปลอมไม่โล่งนี่ก็ถือว่าบุญหัวแล้วนะครับท่านผู้ชมบางคนก็นั่งล้อมวงกันแล้วครับท่านเฮ้ยจะทำอย่างไรต่อไปดีวะเนี่ยเราต้องหาทางออกนะเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นเหรอเนี่ยแกนนำเขาก็หาทางออกให้ประเทศอยู่นะบอกไม่ใช่ไอเวนเนี่ยหาทางออกจากม็อบนะเนี่ยรวมตัวเข้ามาออกไม่ได้กันเลยทีเดียวมีหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ม็อบระวังไว้ให้อย่างดีๆกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้ะเนี่ย ฝนตกน้ำท่วมขังนะครับท่านผู้ชมเราก็เป็นห่วงม็อบซะด้วยเว้ยเฮ้ยแล้วก็บรรดาประชาชนทั้งหลายแหละก็ติดตามสถานการณ์เรื่องพายุไว้ด้วยก็จะดีนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้ะเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ลำบากนะครับท่านผู้ชมอุตุก็มาเตือนอีกทีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยโอ้ยสามารถยังอยู่นะครับท่านผู้ชมหลังจากวันนี้ครับท่านมีการประชุมพรรคพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้สู่พลังประชาเละแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปสู่พลังประชาโละนายสามารถออกไปหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจรายงานข่าวเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นแหล่งข่าวนะครับท่านซึ่งผมยืนยันนะเนี่ยว่าไม่จริงหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจตั้งเป็นคำถามครับท่านรู้สึกว่าประวิตรจะไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมตอนแรกๆเว้ยในการที่จะปลดนายสามารถเจนชัยจิตวณิชนะเนี่ยผู้ซึ่งออกมาซัดทักษิณซัดอุ๊งอิ๊งอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวพยายามจะให้อยู่ในตำแหน่งไว้หรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่บรรดาสสครับท่านแล้วก็ไพบูลย์ผู้น้อมนำซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคนั้นเนี่ยเฮ้ยบอกประวิตรไว้เฮ้ยต้องเกณฑ์ไปหานะครับท่านเนี่ยจะปล่อยไว้ไม่ได้นะเนี่ยตอนนี้มันจะทำให้พรรคตกต่ำนะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็พลเอกประวิตรไม่เกี่ยวข้องก็จริงแต่ทำไมจ้าอันนี้ไม่ได้จะลบหลู่ดูหมิ่นหรือว่าหมิ่นประมาทพลเอกประวิตรนะเว้ยเฮ้ยถามทำไมจ้าเนี่ยพอเขานึกถึงเทวพูดถึงเทวดาบ้านป่านะเนี่ยเฮ้ยหลายคนเขาก็จะนึกถึงว่าประวิตรจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ผมยืนยันครับท่านถามยืนยันเรื่องอะไรจ้าโอ้โหล่วงจนได้เฮ้ยไม่ยืนยันดีกว่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่านะเนี่ยไอเสียงบ้านป่านะครับท่านผู้ชมเทวดาบ้านป่านะเนี่ยมันไม่ใช่คนที่อยู่ในป่านะครับท่านผู้ชมแต่เป็นคนที่เกาะชายขอบป่าอยู่อะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ครับท่านประชาชนบางส่วนสงสัยนะเนี่ยเฮ้ยทำไมพลเอกประวิตรอุ้มเหลือเกินสำหรับใครจ๊ะนายสามารถครับท่านโดยวันนี้นะเนี่ยที่จริงจะมีการประชุมนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการขับนายสามารถพ้นพรรคหรือไม่เป็นอย่างไรต่อจ้ายังไม่ไปนะครับท่านผู้ชมโอ้ยลาดไม่ลงครับท่านนายไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมหินปูนกับเพื่อนหลักช่วงนี้ครับท่านหุบปากเป็นพิเศษนะเนี่ยชี้ตอนนี้เหมือนนายสามารถจะยอมรับแล้วหรือไม่นะครับว่าเป็นคนในคลิปเสียงตัวเองรอเคลียร์ 29 ตุลาคมนี้ว่าจะขับไล่พ้นพรรคหรือไม่และเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยคงจะหวังนะครับท่านผู้ชมถามหวังอะไรนักหนาวะ หวังให้กระแสมันเงียบนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วมันจะเงียบไหมจ๊ะดูเหมือนว่าจะเงียบยากนะครับท่านผู้ชมเพราะเรื่องนี้ครับท่านพัวพันไปถึงนางเอกดังนะครับท่านผู้ชมอดีตพิธีกรอะไรประมาณนี้ด้วยนะเนี่ยอุ้ยมันไม่น่าจะจบง่ายนะครับท่านยิ่งช้าเท่าไหร่ประวิตรมึงฟังทางนี้ถามทำไมเจ้าเนี่ยมันจะส่งผลไม่ดีเว้ยเฮ้ยยังไงก็รีบๆหน่อยนะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนใจนะเนี่ยผมอุตส่าห์จะเลือกพรรคประวิตรแล้วนะเนี่ยหลังจากตอนแรกคิดจะเลือกพรรคไทยภักดีของหมอวรงค์ แล้วดูไปดูมาเป็นอย่างไรจ๊ะว่าลงบอกเลือกว่าลงเลือกไทยภักดีพรุ่งนี้รวยแล้วเป็นอย่างไรต่อ ดูแล้วไม่น่าจะรวยได้นะครับท่านผู้ชมเพราะวันพรุ่งนี้มันจะมาไม่ถึงสักทีนะเนี่ยผมเลยต้องเปลี่ยนใจว่าเคยเปลี่ยนใจมาจากไหนจ๊ะเปลี่ยนใจจะมาสนับสนุนประวิตรเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไม่สนับสนุนละมึงเดี๋ยวเครื่องใครไม่รู้นึกคำพูดไม่ออกขออภัยครับท่าน โอ้ยชีวิตไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม dead air หาคำพูดไม่ออกก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีตกต่ำดำงกไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้โอ้ยพังตามกันนะครับท่านผู้ชมตามกันไหนจะเนี่ยตามกันกันตถาวรนะครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อครับท่านชีวิตจะพลิกผันนะเนี่ยอันนี้ยอมรับจากใจนะครับท่านผู้ชมเวลาที่ผมมองข่าวกันกันตถาวรมินพิชยาอะไรพวกนี้นะเนี่ยผมแอบใจหายนะครับท่าน ไม่ใช่ว่าอะไรวะเนี่ยสงสารหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรือไม่สงสารอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่ว่าเห็นแล้วเนี่ยอยู่หน้าจอทีวีว่าเฮ้ยเป็นพิธีกรเบอร์ต้นๆนะครับท่านผู้ชมเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆกันเลยทีเดียวหน้าตาก็คล้ายคลึงอ้ำพัชราภาสำหรับมินอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรต่อไปจ้าใครจะนึกนะครับท่านผู้ชม วันหนึ่งแม่มึงเอ้ยต้องไปอยู่ในเรือนจำอะไรประมาณนี้กับคดีที่เป็นคดีประวัติศาสตร์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเทียบกับแม่ชะม้อยได้หรือเปล่าเฮ้ยแต่เรื่องนี้มันยังบริสุทธิ์อยู่นะครับท่านผู้ชมเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ศาลยังไม่ตัดสินแต่ว่ารู้สึกว่าผู้เสียหายพุ่งมาหลายพันรายกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยขมาดไม่ต้องเป็นกันนะครับท่านอันนี้ไม่ใช่กันจอมพลังนะเนี่ยแต่เป็นกันกันตถาวรโดยตอนนี้ครับท่านเวิร์กพอยต์ก็ได้ทำการยกเลิกยุติการเป็นพิธีกรไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ้าก็เอาคุณซีศิวัฒน์ครับท่านมาเป็นพิธีกรในรายการร้องข้ามกำแพงอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วแบบนี้เป็นอย่างไรต่อจ้ารู้สึกว่าจะกินอาหารไม่ค่อยจะได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากมีกระแสข่าวลือครับท่านอยู่ในเรือนจำนั้นเนี่ยให้ขัดฉากแบบนี้5รอบทำไม่ได้เพราะอะไรจ้าโอ้ยไม่ต้องถึงกันตถาวรนะครับท่านผู้ชมแค่เป็นผมนั้นเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆครับท่านมีคนติดตามประมาณ 500,000 นะเนี่ยเฮ้ยแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งกูต้องไปอยู่ในคุกเหรอจ๊ะโอ้ยผมก็คงทำใจยากนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ไหนได้ครับท่านไอ้ไม่ใช่แต่สุดท้ายนะครับท่านผู้ชม สูงต่ำทำตัวครับท่านดีชั่วตัวทำนั้นเนี่ยก็ต้องรับผลไปครับท่านโดยตอนนี้ด่วนเว้ยเฮ้ยบอสกันกันตถาวรครับท่านขอพบแพทย์อย่างด่วนกันเลยทีเดียวในเรือนจำแล้วก็เปิดวันเข้าเยี่ยม18บอสถามจะได้เข้าเยี่ยมกันวันไหนจ๊ะเฮ้ยวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับท่านผู้ชม23ตุลานะเนี่ยจำไม่ผิดวันปิยมหาราชเป็นวันหยุดและเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้วันไหนวะเนี่ยอ๋อก็วันพฤหัสนะครับท่านผู้ชมวันพฤหัสที่จะทำการเยี่ยมได้อะไรประมาณนี้ก็จากดินสู่ดาวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยหนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านตอนนี้ม็อบเริ่มเฮแล้วนะครับท่านผู้ชมกูสำเร็จแล้วเฮ้ยถามสำเร็จยังไงวะเนี่ยสำเร็จในเรื่องการทำให้แพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมต้องเลี่ยงเปลี่ยนประตูกันเลยทีเดียวเปลี่ยนประตูไปทางไหนจะเนี่ยไปเข้าอีกประตูหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้นะว่าเป็นความสำเร็จเล็กๆของม็อบนี้แล้วครับท่านก็เอาใจช่วยนะเนี่ยโดยตอนนี้ธรรมนัสมาแล้วถามมาทำไมล่ะจ๊ะบอกไม่รู้อ่ะกูกำลังจะอ่านธรรมนัสโผล่มาแล้วครับท่านลุดคุยนะเนี่ยกลุ่มพีมูฟครับท่านเล็งเดี๋ยวอักษรมันหมดครับท่านอ๋อเจอละ ธรรมนัสรุดคุยกลุ่มพีมูฟครับท่านเล็งประสานรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเซ็นตั้งสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับท่านนั่งประธานคณะกรรมการแก้ปัญหากลุ่มพีมูฟนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลครับท่านถามใครวะเนี่ยธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมที่รู้สึกว่าดูเหมือนพลเอกประวิตรนั้นจะเมินเฉยนะครับท่านเมื่อเห็นนายสามารถเจนชัยจิตวณิชนะเนี่ยเห็นนายไพบูลย์เหนือกว่าธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจาน มึงพลาดเลยเว้ยประวิตรโอ้ยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยประวิตรจะยอมนั่นเนี่ยผมเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้อยู่พี่วันอยู่บำรุงแล้วเนี่ยเฮ้ยต้องแก้ว่าเฮ้ยเนี่ยตั้งวันอยู่บำรุงถามตั้งเป็นอะไรจ้าตั้งเป็นโฆษกนะครับท่านผู้ชมมันน่าจะเหมาะกว่า อะไรวะพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยหรือเปล่าอันนั้นแกตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่พี่วันอยู่บำรุงนี่แกก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่น่าจะเหมาะกับตำแหน่งทางโซเชียลออนไลน์มากกว่าแต่ที่แน่ๆหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้นี่ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคนเข้าใจผิดแล้วเราจะซวยได้ครับท่านอันนี้คือช่อง Nut View จึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม